เจ้าหน้าที่ในกรุงฮานอยของประเทศเวียดนามได้ออกมาเรียกร้องให้ประชาชนเลิกกินเนื้อสุนัขและแมว เนื่องจากทำให้ส่งผลเสียต่อชื่อเสียงของเมือง และยังทำให้เสี่ยงต่อการติดโรคที่มาจากสุนัขและแมวอีกด้วย โดยทางการของกรุงฮานอยได้ระบุว่า การที่นำเนื้อสุนัขและเนื้อแมวมาประกอบอาหารนั้น อาจจะส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของเมือง ในฐานะที่เป็นเมืองหลวงที่มีความอารยะและทันสมัยอีกทั้งยังอาจจะทำให้เกิดการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าและโรคไข้ฉี่หนูได้อีกด้วย ซึ่งในปัจจุบันมีสุนัขและแมวมากกว่า 490,000 ตัวที่อาศัยอยู่ในกรุงฮานอย ซึ่งส่วนมากเป็นสัตว์เลี้ยงตามบ้าน แต่ก็ยังมีร้านค้าและร้านอาหารมากกว่า 1,000 แห่งในเมืองหลวงแห่งนี้ ที่ยังคงขายเนื้อหมาและเนื้อแมว และจากการสำรวจความคิดเห็นของผู้คนในเมืองหลวงพบว่าชาวเวียดนามหลายคนได้ออกมาสนับสนุนทางการในเรื่องนี้ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย แต่ก็ยังมีผู้คนจำนวนมากที่มีพฤติกรรมการชอบรับประทานเนื้อสุนัขและเนื้อแมวที่ฝังรากลึกเป็นความเคยชิน เพราะแม้ว่าในโซเชียลมีเดียจะมีประชาชนจำนวนมากที่เห็นด้วยกับการตัดสินใจดังกล่าว แต่ก็ยังมีผู้ใช้ Facebook บางคนได้ออกมาแสดงความคิดเห็นโต้แย้งว่าการบริโภคเนื้อสุนัขและเนื้อแมวนั้นไม่ควรจะถูกห้ามอย่างเด็ดขาดเพราะถือว่าเป็นการกีดกันเสรีภาพ แต่ควรจะปรับขึ้นภาษีสำหรับเนื้อสุนัขและเนื้อแมว หรืออนุญาตให้ขายได้ในพื้นที่พิเศษเท่านั้น เพื่อเป็นทางเลือกให้ผู้ที่ยังนิยมชมชอบในการบริโภคเนื้อสุนัขและเนื้อแมวอยู่ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับคนรอบข้างของคุณนะครับ แชร์เลย คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ